เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเจ้าเป็นใคร
เจ้าเพียงแค่ถูกท่านพ่อจักรพรรดิส่งมาเพื่อปกป้องความปลอดภัยของข้า เจ้ามีคุณสมบัติอะไรในการตัดสินใจแทนข้า เดิมที500,000ตำลึงนั้นราชสำนักก็จะจัดสรรไปยังเมืองฝูอันเพื่อสร้างเขื่อนและคลองอยู่แล้ว ตอนนี้ข้าจะใช้มันอีกครั้งเพื่อประชาชนเมืองฝูอัน มันมีปัญหาตรงไหนหรือ เฮ้อ พูดได้น่าฟังดิ ฆาตกรฆ่าคนเฉกเช่นฆ่ามดอย่างเจ้านะ จะรู้จักเป็นห่วงเป็นใยความเป็นความตายประชาชนจริงหรือ เจ้าก็แค่พยายามสร้างชื่อเสียงสำหรับตัวเจ้าเอง เกียรติยศชื่อเสียงหลอกลวง
ไอ้สุนัข กล้าด่าองค์ชายเช่นนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไร
ข้าจัดการได้นะ ใช่ ข้าต้องการสร้างชื่อเสียงแล้วเจ้าจะทำไมข้า ถ้าเก่งจริงก็ไปแย่ง500,000ตำลึงกลับมาตอนนี้เลยสิ เจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าข้าไม่สามารถนำเงิน500,000ตำลึงกลับคืนมาได้ งั้นข้าก็ช่วยไม่ได้ เจ้าอย่าได้ใจนะ ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้ความเย่อหยิ่งของเจ้า เฮ้ย องค์รัชทายาทค่อยๆเดินนะพะยะค่ะ
องค์รัชทายาทสุนัข ถ้าข้ารู้แต่แรกว่าเขาจะด่าท่านตอนนั้นข้าควรจะปล่อยให้นกเขาของเขาตายไปซะ ให้นอนนิ่งๆอยู่บนเตียงไม่มีแรงแม้แต่จะด่าคนอื่น
เอาเถอะข้ายังไม่โกรธเลยแล้วเจ้าจะโกรธทำไม
ก็โกรธที่เขาด่าองค์ชายไงล่ะ
งั้นข้าจะช่วยระบายความโกรธให้นะ
องค์ชาย ตอนนี้องค์ชายฉีกหน้าองค์รัชทายาทขาดยับเยินแล้ว องค์ชายคิดว่าต่อไปจากนี้เขาจะทำยังไง
คงเริ่มลงมือที่เจ้าก่อนเหมือนเดิม ให้เจ้าช่วยจัดการซางจง
หม่อมฉันปั่นหัวเขาเล่นได้อย่างสนุกเลยนะสิ ฮึบ ยะ อ่า ฮึบ อ่ะ ว้าว จู่ๆก็มาอยู่ตรงหลังข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เป็นไรใช่ไหม องค์รัชทายาททำไมท่าน ไอ้บัดซบเอ้ย ถ้าได้กระทืบซ้ำสักทีก็คงจะดี
เฮ้ย